ค่ะวันนี้ก็ได้สั่งผักหวานมานะคะ จากจังหวัดนครพนมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผักหวานที่สั่งมาจะเป็นแบบไหนนะคะ ค่ะนี่นะคะ งอกผักหวานป่าทั้งหมด ยี่สิบ ต้นนะคะ สั่งมา รวมค่าส่งแล้วก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมปลูกเลยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็ปลูกในกล่องโฟมเลยนะคะ ใช้ดินฟางข้าวน้ำหมักนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะใช้ในการลองปลูกนะคะ ด้านบนนะคะ ใช้ดินปลูกผสมใบก้ามปูค่ะ ดินปลูกที่ผสมใบก้ามปูนะคะ มีธาตุอาหารในดินนะคะ ช่วยให้ผักหวานเจริญเติบโตได้ดีด้วยนะคะ ค่ะเราใส่ดินแล้วเราก็ต้องเกลี่ยดินให้เสมอด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เกลี่ยดินเสมอแล้วนะคะ เราก็จะรดน้ำให้ดินชุ่มเลยนะคะ ใช้ไม้แหลมนะคะ วัดขนาดความยาวของต้นผักหวานนะคะ แล้วก็มาร์กไว้นะคะ ว่าเราจะกดดินลงไปความลึกตามงอกผักหวานเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่งอกผักหวานลงไปเลยค่ะ กลบดินด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะปลูกไปเรื่อยๆเลยนะคะ ค่ะเมื่อปลูกเสร็จแล้วเราก็จะกดดินนะคะ แบบนี้เลยค่ะ บริเวณโคนต้นผักหวานนะคะ แล้วเราก็จะรดน้ำให้ชุ่มอีกรอบนึงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ การปลูกผักหวานง่ายๆนะคะ โดยการใช้งอกผักหวานปลูกค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ